สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี FC มาวินเชียงกงทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมวันนี้ก็มีรถ6ล้อ2แถวเข้าใหม่อีก1คันนะครับเป็นรถป้ายเหลือง รถรับจ้างประจำทางนะครับ โกสุมพิสัยหนองกรุงหินแห่ หัวหน้าล็อกเครื่องไป ออกไหน โอ้น้าบอกออยปะ แต่ติดยุนปะ เงือกหัวได้ปะ เออเงือกปะนะ โอ้เป็นหัว115ตัวไหนไหมอันนี้เป็นหัวใหญ่นะครับหัว115เพื่อเราเปิดหลังคาได้
เลยเลยมันอะไรอยู่ครับ
คือได้ปะ ไม่มีอย่าง เครื่องเป็น เติมแล้วว่าน้ำมันออกก่อยปะ มัดไปน้ำ
เหลืออยู่กี่เกียร์
เอามัดสตาร์ทบ้างนะ ดึงเบื้องน้ำมันเครื่องมีปะ
นี่
เป็นหัวนอกนะครับหัวโชว์ขาครับผม โค้ดคัสซีมันเป็น ขึ้นต้นด้วยเลข777นะครับ777นะครับ ไม่มีโค้ดคัสซีมีแต่ตัวเลขเลย น่าจะเป็นเครื่อง 4BD ฝาขาวนะครับตัวนี้ 4BD ฝาขาวน่าจะเป็น110สอดหมดเลย คัสซีไม่สวยนะครับคัสซีไม่สวยนะครับเป็นสนิมครับเนี่ย อันนี้แบตเตอรี่มาน้ำรถนั่นวะ มาเอาเขาไปเก็บในห้องเลยนะเตี้ย สองหน่วยเนี่ยเขาไปเก็บในห้องเลย มันห่างแล้ว เป็นเสื้อเพลาของ110นะครับผมน็อตขันล้อ5ตัวน็อตขันเพลาข้าง8ตัวนะครับ ใช้เป็นกระทะขอบ16นะครับ ยาง750
ออกเลย
สภาพยางไม่สวยนะครับ ก็เป็นรถจอดนะครับผมรถจอด คัสซีเป็นรอยสนิม สนิมกินสนิมเลี่ย โอ้ไหลออกแห้งเลยตัวนี้ ไหลจนๆเลย โอ้อ่อยหัวพุ่นน้ำไหลย่อยซาๆอยู่ อ่อยคูเลอร์รั่วนะครับ น้ำไหลลิดๆๆๆเลย ระบบพวงมาลัยธรรมดานะครับ หัวเก๋งพอได้นะครับหัวเก๋งสภาพหัวเก๋งนะครับได้นะครับสวยอยู่ ไม่ผุไม่พังนะครับ อ้าวฝั่งทางนี้ผุแล้วเว้ย อันนี้รอยสนิมกินนะครับผุแล้วตรงนี้ แต่ว่าโดยรวมถือว่าใช้ได้นะครับเป็นหัวเก๋งหัวนอกนะครับตัวนี้หัว115หัวนอก เครื่องตัวใดว่าซะมา กี่น้อย กี่น้อย กี่น้อยมาซอเบิ่งเลขเครื่องให้เบิ่งนะ มาซอมาเครื่องกันนะกี่น้อย ซอเบิ่งเลขเครื่องกัน คันหน้าก็เป็นของ Isuzu 110 นะครับ เป็นรถประกอบครับผม นี่ เอาน้ำมาซาะหมองนี้น้ำเดี๋ยวนะ ซาะนี่แล้วก็ซาะหมองข้างล่างมองเบิ้งมันเป็นเอียง CBB คือ CBD อู้ห่อนวะ ถ้าสภาพสวยๆก็จะใครนะเนาะ คันสีไม่สวยนะครับเอกสารทะเบียนคู่มือตอนนี้ยังไม่ได้ถอนออกนะครับผม ยังไม่ได้ถอนออกจากเส้นทางนะครับ มีเล่มนะครับมีเล่มแต่ว่าทะเบียนขาดนะครับผม มีเล่มทะเบียนขาด58แล้วก็ยังไม่ได้ถอนออกจากเส้นทางนะครับ แยกก็แยกยกก็ยกนะครับผม เดี๋ยวพ่อจะ ก็เตรียมน้ำมาไว้น้ำกะว่าขันเครื่องมันติดปั๊บเขาก็เทน้ำใส่น้ำมันย่อยออกหมด ว่าติดโดนก็ได้ขอแต่ว่ารู้หูว่ามันติด อ่อยมันหัว
เออก็ต้องเปลี่ยนอ่อยไหม
หันว่ามันดีเขายังเปลี่ยนอ่อยอย่างเสียนะขอแต่ว่ารู้
ให้ว่าเคียงมันติดคน เขาเกี่ยวบ่แม่นหม้องนี่มันบ่แม่นหม้องนี่ ที่เส
มีเหล็กปะ
บ่
บ่เบิ่งข้างล่างให้น้ำนะ
ข้างล่างนี้อีก
ฮะ
ข้างล่างนี้อีก ฮะ ข้างล่างนี้
นี่ไหมซ้อขี้ดินมองนี้ออกนี่ไหม
นี่
นี่ซ้อมองนี้ซ้อมองนี้ออกกับซ้อมองนี้ออก แผ่น เห็นไป
โอ้ยว่าท่านเห็นแล้วว่าท่านซ้ออยู่ มันอยู่
โอ้ยบอกซ้อบ่ซ้อ อะไรยับลงไป มันมีแพรแวหันมาเออ นั่นแหละ
อย่าบังแม่นะเดี๋ยว
บังอีหยัง
เดี๋ยวเห็น
เด้ ลูกค้าท่านใดกำลังอยากได้คอก หลังคาไปใส่115นะครับได้นะครับเนี่ย หรือว่ายกทั้งกระบะก็ได้นะครับผม แยกนะครับคันนี้แยกนะครับผม ลูกค้าอยากยกก็ยกให้นะครับผมแต่ว่าขายแบบโยนเล่มนะครับขายแบบโยนเล่มให้ หัวเก๋งสภาพ โอเคเลยนะครับ พอได้ครับพอได้พอได้ หัวเก๋งพอได้ ก็มีผุอยู่ครับ ก็มีผุบ้าง แต่ว่าพอได้ครับผม ไม่ถือว่าน่าเกลียดนะครับ ได้ระบบยกหัวไปพร้อมเลย ถ้าผู้ใดซื้อหัวเก๋งเนี่ยให้ฮอตแท่นรับหัวเก๋งไปเลย มันก็ต้องให้อยู่แล้วบักกงจงเนี่ย มันต้องได้ให้ไปแต่ผิดเลยได้ถ้าได้ขายหัวเก๋งเห็นไหมโอ้คือมีโชคอย่างดีวะ
คือบ่นี่
ได้
ปี
ได้บ่เกาะวะ เดี๋ยวไปทาง ได้บ่พุ่งวะ คอได้คอนะ ได้บ่พุ่งวะ มันหันติวซื้อมันยิ่งออกมา พี่ใดทั้งพี่สอนหาน้ำมาเคาะ
41
ฮะใครให้เบิ่งโค้ดบ่ได้ให้เบิ่งเลข
มันคือบ่งเลขเนาะ
เจ้าจะไปซื้อ
นั่นไง
เจ้าจะไปซื้อเลขบ่
นี่ซื้อเลขตัวเนาะ สิไปเบิ่งยังไง
เบิ่งโค้ดมันนี่แหมว่าเครื่องตัวใดเนี่ย
โอ้
นี่ขี้ดินดอกอยู่นี่เบิ่งรหัสมันนี่ไหม
จากแล้วหันว่าให้เบิ่งเลขกลุ่มถนัดขนาดได้หาเลข
เคาะใด เคาะใดไหน โอ้เคาะใดไหม
มันสิพังก่อน
บ่ได้
บ่
ใดบ่ทำงาน
เปลี่ยนได้เลย
เปลี่ยนใดเปลี่ยนใดหาใดหาใดมาเปลี่ยน
นี่
หาใดมาเปลี่ยน
85ก็สิใส่ได้มั้ง
แต่เครื่องสิดีอยู่บางสถานการณ์มันแห่งดีเขามีบ่ละใดรุ่นเนี่ย ฮะ
ได้85ใส่ได้ใส่บ่ซั่นน่ะมันสองขาคือกันมันสิใส่บ่ได้อยู่บ่ฮึ
ซอตัวเลขให้มา โค้ดภาษาอังกฤษ
AC
ฮะ CBC บ่ เห็นบ่ เห็นไปทิศ
เห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่
CB หยังนั่น
CBD CBD 1เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นบ่ CBD 1 110ฟ้าขาวเบิ่งอีกทีนึงบ้านแม่นอยู่หั่นล่ะ
ว่า
เอาเดี๋ยวยุติการซกสะก่อนมันแดดฮ้อน ยามใดเฮาได้ขายหัวขายกระบะเฮาจังยกมาสตาร์ทข้างล่างก็ได้ดอก แม่นบ่ สตาร์ท <laughs> มันฮ้อนแดดมันฮ้อนครับผมแดดร้อนมากครับผม43องศาครับตอนนี้ แล้วก็เป็นพื้นปูนด้วยครับก็เลยฮ้อนแห้งนี่มันเป็นพื้นปูนครับฮ้อนแห้งไร เดี๋ยวเอาไปก่อนที่จี เดี๋ยวเวลาได้ขายหัวขายกระบะขายเฟืองท้ายขายคันหน้า ค่อยยกเครื่องออกมาสตาร์ทข้างนอกนะครับผมแต่ว่าเครื่องแห้งดีอยู่ครับผมเครื่อง 4BD ฝาขาวนะครับ ก็สรุปว่า ยังสตาร์ทเครื่องไม่ได้นะครับเพราะว่าไดสตาร์ทมัน ใช้ไม่ได้ครับผมมีแต่หันติ้วหันติ้วไม่เกาะครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามให้ด้วยนะครับ มาวินเชียงกง รับซื้อขายทั่วไทยขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ